สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตรงประเด็นกับผมจำนงค์ ไชยมงคลวันนี้ ยี่สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาพูดในประเด็น นายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาว่า จะอยู่เป็นนายก แปด ปีเนี่ยนับตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ประชาชนนั้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นอยู่ต่อ แล้วก็มีวันที่จะขับไล่ไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังจะอยู่ต่อ จึงต้องหยิบยกประเด็นข้อกฎหมายที่นักวิชาการนักการเมืองพรรคการเมือง หยิบยกมาพูดกันก็คือรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวงเล็บขออภัยฮะวรรคสี่ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบได้บัญญัติไว้ถึงการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี บอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ นะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญเขียนไม่ให้นับระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ ต่อไปหลังจากพ้นตำแหน่งหมายความว่ารักษาการอันนี้ไม่ให้นับ ก็เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากการยึดอำนาจเนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ถ้านับ แปด ปี นะคิดโดยตรรกะ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะต้องครบอายุไขนะ ของการเป็นนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสี่ สิงหาปี หกห้า ก็คือปีหน้า ถ้านับเวลานี้แล้วก็เหลือไม่ถึงหนึ่งปีประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะต้องหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ผลสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ต้องลาออกพอครบ ยี่สิบสี่ สิงหาแล้วเนี่ย สภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะหมดสภาพทันทีตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ถ้าแปลความกันแบบตามเจตนารมณ์นะครับ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยทำไมถึงบัญญัติไว้บอกว่าให้นายกรัฐมนตรีนั้นอยู่ได้แค่แปดปี นะจะอยู่ต่อเนื่องหรืออยู่ข้ามช่วงก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนะ ประการแรกครับ กฎหมายป้องกันเรื่องการผูกขาดอำนาจ ปลูกฝังอำนาจ ให้แก่ตัวเองและพวกพ้องครับ คือการเป็นนายกรัฐมนตรีถึงแปดปีเนี่ยนะครับมันสามารถปลูกฝังระบบราชการปลูกฝังพวกพ้องปลูกฝังอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งระบบ ธุรกิจของตนเองและพวกพ้องเนี่ยนะครับ มันจะฝังได้นานและผลเสียมันจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง เขาจึงบอกว่าคุณอยู่แปดปีไม่ได้ ประการที่สองก็หมายความว่าเมื่อคุณเป็นนายกมาแปดปีแล้วมันก็พอสมควรแล้ว ที่จะมองเห็นหน้าเห็นหลังว่าคุณมีความรู้ความสามารถหรือไม่ คุณสามารถที่จะนำพาประเทศไทยไปได้หรือไม่ และ มันควรจะเป็นบุคคลที่มีแนวคิดใหม่ๆมีวิชั่นใหม่ๆวิสัยทัศน์ใหม่ๆออกมาบริหารบ้านเมืองเพราะโลกวันนี้มันไปเร็ว นะครับโลกวันนี้มันไปเร็วมากจึงควรจะต้องเปลี่ยนคน อันนี้คือหลักการตามรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้นะครับ นะเป็นหัวใจของเขา ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะมีสำนึกในเจตนารมณ์ตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ หรือจะใช้วิธีการเลี่ยงกฎหมายออกไป ซึ่งพรรคเพื่อไทยเห็นบอกว่าจะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านออกมาพูดเช่นเดียวกัน นะครับเรื่องของสำนึก นะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีสำนึกในสิ่งเหล่านี้หรือไม่และจะสร้างบรรทัดฐาน การเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไร ถ้าสมมติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าผมเป็นนายกตอนยึดอำนาจไม่ให้นับ ผมจะนับก็ต่อเมื่อ รัฐธรรมนูญปีหกสิบประกาศใช้แล้วเท่านั้นต่อไปแปดปี ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะเห็นท่าแท้ของประยุทธ์จันทร์โอชาทันทีว่า สรุปแล้วเนี่ยนะครับคุณจะใช้จิตสำนึกในการบริหารบวกกับในความชอบโดยกฎหมายหรืออย่างไร หรือว่าถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปอีกแบบถ้าเป็นฝ่ายผมต้องเป็นอย่างนี้เพราะผมพวกผมเป็นคนดี พวกผมเป็นคนมีความรู้ความสามารถพวกผมอยู่ยาวได้อยู่นานได้ นะ หรือถ้าเป็นพวกคุณอยู่ยังไงแปดปีก็เยอะแล้วหรือดีไม่ดีไม่ถึงแปดปีผมยึดอำนาจก่อนแล้ว อยู่ที่จะคิดอย่างไรครับเราจะได้เห็นท่าแท้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาทันทีเรื่องนี้นะครับถ้าเพื่อไทยจะส่งตีความผมว่ายังเร็วไป ในมุมผมนะครับ รอดูจิตสำนึกของประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนดีกว่าไหม ถ้าดูแล้วครบแปดปี รวมการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยปฏิวัติรัฐประหาร แล้วไม่ยอมออก ถึงเวลานั้นค่อยยื่นตีความครับ เราจะได้เห็นว่าประยุทธ์จะสู้แบบไหนจะสู้ว่าโอ้ยผมจะอยู่ต่อเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเขียนเนี่ยมันต้องนับตั้งแต่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญก็แล้วแต่เขาครับ ก็มาดูมาตรฐานศาลรัฐธรรมนูญต่อไปว่าคุณจะสร้างมาตรฐานให้กับประเทศนี้เหมือนกับคดีแป้งหรือไม่ นะครับ การอยู่มาห้าปี กับการยึดอำนาจ หลังจากนั้นก็ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วยังมาอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยเลือกตั้งอีกสี่ปี นะถ้าจะอยู่กันครบสี่ปีเนี่ย ก็ถือว่ามากโขแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ มากโขแล้วครับถึงขั้นที่เขาบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นานเท่าใดประเทศไทยยิ่งจมลงเท่านั้น อยู่ไปนานเท่าใดประชาชนยิ่งยากจนลงเท่านั้น อยู่มากนานเท่าใดประเทศจะเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะ ก็จะมากยิ่งขึ้น อยู่ต่อไปความแตกแยกก็จะมากขึ้นเท่านั้นไม่มีวันจบสิ้นเรื่องความแตกแยก สิ่งนี้คือสิ่งที่สังคมไทยอยากจะเห็นนะครับ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะใช้สปิริต หรือจะใช้ข้ออ้างทางกฎหมาย นะอาศัยว่าองค์กรอิสระ ตัวเองก็เป็นคนตั้งขึ้นมากับมือในสมัยปฏิวัติรัฐประหารสมัยการยึดอำนาจจะมองมาตรฐานแบบไหนอย่างไร นะครับสำหรับผมเองแล้วผมบอกได้เลยว่า เมื่อครบแปดปีนับรวมถึง เป็นนายกสมัยปฏิวัติรัฐประหารก็คือยี่สิบสี่สิงหาปีหกห้า คุณต้องออกไปครับ จะหลุดโดยรัฐธรรมนูญหรือจะหลุดโดยสำนึกอะไรก็แล้วแต่คุณต้องออกไปครับคุณจะอยู่ต่อไปไม่ได้ นะครับถ้าอยู่ต่อไปก็ฝืนเต็มทนแล้วครับ นะและประเทศชาติจะเสียหายมากยิ่งขึ้น กลับวันนี้เลยขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นพูดคุยในการวิเคราะห์ตามรัฐธรรมนูญและความเป็นจริงที่เกิดขึ้นใน ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศอย่าฝืนในการที่จะอยู่ต่อไป นะอย่าไปดูน้ำท่วม อย่าไปดูอะไรให้มันเกินเลยไปแล้วครับไปแย่งงานประวิตรวงษ์สุวรรณเขา นะไปวัด ฐานไปวัดกำลังกันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ นะ เอานี่นะ ต้นปีหน้ายุบสภาไปเลย นะครับอย่าให้เป็นขี้ปากประชาชนว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอยากอยู่ในตำแหน่งยื้อตำแหน่ง นะโดยอาศัยกฎหมายที่ตัวเองเขียน วันนี้เราอยากเห็นสำนึกของคนที่ เป็นคนปฏิวัติแล้วก็ยึด อำนาจ แล้วก็เขียนกฎหมายเพื่อตนเอง นะครับอยากเห็นตรงนั้นครับว่าสำนึกแปดปีเนี่ยถ้าดูเจตนารมณ์แล้วยี่สิบสี่สิงหาปีหกห้าคุณต้องออก คุณหยุดต่อไปไม่ได้ครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ เอาเป็นว่าเราจากกันเพียงแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ